สวัสดีครับแนวทางดวงวันนี้พามาดูดวงโดยรวมท่านที่เกิดวัน เสาร์ ที่ 16 มิถุนายน 2568 ความหมายมีดังนี้ครับ การงาน สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์การงานในวันที่ 16 มิถุนายน 2568 นี้ ถือว่ามีแนวโน้มที่ดี และมีความมั่นคงคุณมีโอกาสที่จะได้รับผิดชอบงานสำคัญ หรือโปรเจกต์ระยะยาวที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ และการวางแผนที่ดีจะโดดเด่นเป็นพิเศษงานที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการโครงสร้าง หรือการแก้ไขปัญหาซับซ้อน จะประสบความสำเร็จคุณอาจต้องใช้ความพยายามและอดทนเป็นพิเศษในการทำงานบางอย่าง แต่ผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่ากับความทุ่มเทผู้ใหญ่ หรือเพื่อนร่วมงานอาจให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์แก่คุณ การเงิน ด้านการเงินของคนเกิดวันเสาร์ในวันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี และมีเสถียรภาพมีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องจากการทำงานหนัก และความรับผิดชอบของคุณเองอาจมีช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มเติมจากการลงทุนระยะยาว หรือการเก็บออมที่เคยทำไว้คุณเป็นคนที่มีวินัยในการใช้จ่าย และวางแผนการเงินได้ดีทำให้มีฐานะการเงินที่มั่นคงอย่างไรก็ตามควรระวัง เรื่องรายจ่ายที่ไม่คาดฝันหรือการใช้จ่ายเพื่อการซ่อมแซมสิ่งของต่างๆ ควรมีการสำรองเงินไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน ความรัก คนโสด อาจยังไม่พร้อมเปิดใจมากนัก หรือมีคนเข้ามา แต่ยังต้องใช้เวลาศึกษาดูใจกันอย่างรอบคอบ คุณจะมองหาความสัมพันธ์ที่มั่นคง และจริงจังมากกว่าความสัมพันธ์ฉับฉวย มีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจจากการทำงาน หรือจากการเข้าร่วมกิจกรรมที่ต้องใช้ความคิดจริงจัง คนมีคู่ ความสัมพันธ์โดยรวมยังคงมั่นคงและจริงจังคุณและคนรักจะมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือมีเรื่องที่ต้องปรึกษาหารือกันอย่างละเอียดอย่างไรก็ตาม ควรระวังเรื่องความเครียดที่อาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ หรือการยึดติดกับความคิดของตนเองมากเกินไปการสื่อสารด้วยความเข้าใจ และให้กำลังใจกันจะช่วยให้ความสัมพันธ์ราบรื่นยิ่งขึ้น สุขภาพ ในเรื่องของสุขภาพผู้ที่เกิดวันเสาร์ในวันที่ 16 มิถุนายน 2568 นี้ โดยรวมแล้วร่างกายแข็งแรงดี แต่ควรใส่ใจเรื่องความเครียดที่อาจสะสมจากการทำงานหนักหรือความกังวลนอกจากนี้ควรระวังเรื่องกระดูกข้อต่อ หรืออาการปวดเมื่อยตามร่างกายที่เกิดจากการทำงานหนัก หรือท่านั่งที่ไม่ถูกต้องควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และผ่อนคลายความเครียดด้วยวิธีที่เหมาะสมกับตนเองเช่นการทำสมาธิหรือการทำกิจกรรมที่ชอบ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร